สายแล้ว ฮัลโหลเลมอน เสร็จหรือยังอะเออลงมาเลยสายแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย 안녕하세요
ยองเยิงอะไร ฉันโทรปลุกเธอตั้ง8 รอบเธอก็ไม่รับสาย สารภาพมานะว่าแอบดูซีรีส์จนถึงเช้าอีกแล้วใช่ไหม
อุ๊ย รู้ได้ไงกะ อีเจ ก็เมื่อคืนนะกะว่าจะดูแค่ตอนเดียว ไปไปมามาดูตัวอีกทีก็10 ตอนแล้วนั่นเด้
โอ้ยเป็นเอามากแล้วเป็นเอามากแล้ว พูดไทยได้ไหมคะ ไปออกรถ
รู้หนา
ไป เร็ว
เจ
คิม ฉันชื่อเลมอน เรียกเจ้เจออะไร
โหอันนี้ไม่เข้าใจหัวอกฉันเลยนะ
ยังอีก
อ่ะพูดไทยก็ได้ แต่ว่า เธอตื่นก่อนฉัน จนป่านนี้เธอยังแต่งหน้าไม่เสร็จอีกนะ
เอาฉันเพิ่งซื้อครีมอาบน้ำมาใหม่ มันหอมนุ่มละมุนมากเลยเธอ
ก็เลยอาบน้ำ2 ชั่วโมงเลยว่างั้น
เวอร์ค่ะชั่วโมงครึ่ง
ถ้างั้นตื่นก่อนก็คงไม่มีความหมายหรอก แถมลงมาช้ากว่าฉันอีก ถ้าจะประทินผิวขนาดเนี้ย ไปทำวันหยุดสิคะ
แหมรู้แล้วนะเธอก็เหมือนกัน ถ้าจะดูซีรีส์จนถึงเช้า ก็ไปดูวันหยุดสิคะ
โห นี่อยากให้ดูเรื่องนี้มาก ไม่อยากจะบอก พระเอกหล่อมากกล้ามแน่นสุดๆ
เป็นหนักแล้วนะ ไหนเอากล้ามมาดูมั่งดิ ไหนราคากล้ามอะฉันรออยู่นะ
แบบหนึ่งซีโอ รู้นะว่าอยากดูกล้าม
เอาก็เธอบอกว่าใหญ่
เอ้า
อันนี้เหรอ
ใช่
จริงปะ
เห็นยัง เห็นยัง
นาทีที่เท่าไหร่
ใกล้แล้วนะใกล้ถึงผิด EP
เอาก็เธอบอก EP นี้แล้วลูก
น่ะเนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ไกลไหม อีกปะ
ไปอีกนิดนึง
อีกไหมอ่ะ
อีกนิดนึง เฮ้ย
เฮ้ย ฉันบอกแล้วให้เธอตั้งใจขับ ตั้งใจขับ ชนคันหน้าเลย
ตอนนี้บอกว่าอยากดู ก็เลยเปิดให้ดูนั่นเด้
ใจเย็นๆก่อนนะครับทั้งสองคนทะเลาะกันไปก็ไม่ทันแล้วครับ
ก็คิมอะค่ะ เขาไม่ตั้งใจขับรถ
เธอนั่นแหละที่อยากให้ฉันเปิดเพลงให้ดูอ่ะ
<laughs> เอาละครับผมว่านอกจากเรื่องของความประมาทแล้วนะครับเรามาเรียนรู้เทคนิคขับขี่ปลอดภัยเมื่อมีรถอยู่ด้านหน้ากันดีกว่าครับ นี่ถือว่าพวกคุณยังโชคดีนะครับที่ชนกันแค่นิดเดียว ลองมาดูตัวอย่างอุบัติเหตุกันก่อนดีกว่าครับ
อืมน่ากลัวจังกะ
ใช่ครับ และนี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมถึงต้องเรียนรู้เรื่องเทคนิคการขับขี่ปลอดภัย เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ เทคนิคการขับขี่ปลอดภัยอย่างที่หนึ่งคือ การเว้นระยะที่ปลอดภัย เวลาที่เราขับรถนะครับ เราไม่สามารถเบรกพร้อมกับคันหน้าได้ และแถมประสิทธิภาพการเบรกของรถแต่ละคันก็แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งหากว่ารถคันหน้าเบรกกระทันหันหรือเปลี่ยนเลนนะครับ เมื่อเราขับตามอาจจะเบรกไม่ทัน จนทำให้เกิดอุบัติเหตุชนคันหน้าได้ครับ
ใช่ค่ะ ดีไม่ดีนะคะ จะทำให้คันหลังเนี่ยชนท้ายเราได้อีก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องปฏิบัติตามกฎ 3 วินาทีที่เคยกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ เรื่องที่ 2 คือการมอง 3 ระยะครับ
สูงกลางต่ำหรือกะ
ผิดครับ การมอง 3 ระยะครับคือระยะใกล้ ระยะกลาง และระยะไกลครับ
เฉียดไปนิดเดียวเองค่ะ
ไม่ได้ใกล้เลยค่ะ
<laughs> การมอง3ระยะนะครับก็คือระยะใกล้ ระยะกลาง และระยะไกลนะครับ ที่ผมเคยพูดไปเมื่อบทก่อนๆนั่นแหละครับ นั่นจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงสถานการณ์ต่างๆ บนท้องถนนได้เป็นอย่างดีนะครับ และจะทำให้เราคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ และเตรียมตัวรับมือได้ถูกต้องนั่นเองครับ และอย่าคิดนะครับว่าการขับรถตามคันหน้าแล้วเราจะปลอดภัย แต่จงคิดครับว่ารถคันหน้าเนี่ยเขาพร้อมจะหยุดหรือเบรกได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมที่จะหยุดได้ทันเสมอ
นี่ไง ถ้าเธอตั้งใจฟังตั้งแต่แรก รถเราก็ไม่ชนแล้ว
อ๋อนี่ อยากโดนหรือกะ
เอาละครับเอาละครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ควรรู้นะครับ นั่นก็คือเราไม่ควรชะล่าใจและไม่ควรแซงรถคันอื่นที่ไหลทางครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะไหลทางเนี่ยเป็นช่องทางฉุกเฉิน ใช้สำหรับกรณีให้รถเสียจอดโดยเฉพาะนะครับ และก็ต้องให้จอดชิดซ้ายให้มากที่สุดด้วย ก่อนจะเคลื่อนย้ายรถออกไปให้พ้นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับบนไหลทางเนี่ยจึงอาจจะมีรถจอดเสีย จอดหลับ จอดหลงทาง หรืออาจจะขับรถความเร็วต่ำๆเพื่อชะลอดูเส้นทาง ดูป้ายจราจรต่างๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการขับรถบนไหลทางทั้งการแซง การเปิดเลนพิเศษเอง หรือจะคล่อมเลนเอง ย่อมมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเขตตัวเมืองที่มีตรอกซอกซอยอาจจะมีรถยื่นหน้าออกมาและชนกันได้ครับและแม้ว่ารถบรรทุกบางคันนะครับจะมีสัญลักษณ์สะท้อนแสงหรือแผ่นสะท้อนแสงที่ช่วยให้เราสังเกตเห็นยานพาหนะตอนคืนนะครับเราก็ยังจำเป็นต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเนื่องจากเป็นยานพาหนะที่มีขนาดใหญ่และระลึกไว้เสมอครับว่าไม่ใช่รถบรรทุกทุกคันนะครับที่จะมีแผ่นสะท้อนแสงให้เราได้เห็นง่ายๆอีกทั้งถึงแม้ว่าจะมีแผ่นสะท้อนแสงแล้วนะครับบางครั้งครับเราก็อาจจะมองไม่เห็นเพราะรถบรรทุกครับมักมีผ้าใบที่อาจจะมาคลุมแผ่นสะท้อนแสงเอาไว้ทำให้เรามองไม่เห็นก็ได้ครับกรณีเห็นรถบรรทุกจอดข้างทางนะครับอาจจะกินพื้นที่ในเลนปกติครับและหากเป็นไปได้กรณีฉุกเฉินครับควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้ครับและถ้าหากเป็นไปได้นะครับควรขับให้พ้นอย่างปลอดภัยและคาดการณ์อยู่เสมอว่าอาจจะมีรถบรรทุกหรือรถคันอื่นๆจอดอยู่ที่ไหล่ทางครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขับรถอย่างระมัดระวังมากขึ้นและช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับ
เวลาขับกลางคืนจะยิ่งระวังเลยค่ะโอป้า
เอาละครับและอีกเทคนิคที่สำคัญนะครับนั่นคือในกรณีที่มีการถูกชนท้ายครับ
ดีเลยค่ะ
เมื่อถูกชนท้ายนะครับตัวเราจะเคลื่อนที่หรือกระเด็นไปด้านหลังครับโดยอวัยวะที่สำคัญคือคอและกระดูกสันหลังนั่นเองครับ การรับมือเพื่อความปลอดภัยและบรรเทาความรุนแรงที่อาจจะเกิดจากการถูกชนท้าย 1. ควรปรับหมอนรองศีรษะและเบาะนั่งของผู้ขับขี่ให้เหมาะสมกับสรีระของเรา 2. หมอนรองศีรษะกึ่งกลางอยู่กลางใบหู 3. เบาะนั่งไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไปครับมีระยะที่เราสามารถเหยียบเบรกได้ด้วยกำลังขาและสามารถหมุนพวงมาลัยโดยไม่ติดขัดไม่ปรับเอนหรือตั้งตรงจนเกินไปและอย่าลืมนะครับว่าถ้าหากเราขับตามรถมอเตอร์ไซค์ครับให้เรามองให้ไกลขึ้นครับเพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์และลดความเร็วลงและใช้กฎ3วินาทีครับเพื่อเผื่อระยะในการเบรกพอที่จะหยุดรถได้นะครับในระยะที่แสงไฟหน้ารถสามารถส่องไปถึงนั่นเองครับแล้วเมื่อเราสงสัยนะครับว่าอาจจะมีมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีไฟท้ายอยู่ข้างหน้าของเรานะครับให้เราลดความเร็วแล้วเปิดไฟสูงทันทีนะครับ ตื่นตัวตลอดเวลาครับเมื่อขับรถบนทางหลวงชนบทเส้นเล็กๆนะครับในตอนกลางคืนเพราะมักจะมีมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีไฟท้ายออกมาเสมอครับ คิดเสมอนะครับว่ามอเตอร์ไซคันหน้าอาจหยุด เปลี่ยนเลน หรือเลี้ยวได้ตลอดเวลาครับ เนื่องจากในบางสถานการณ์การใช้สายตาของผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับอาจไม่ได้มองกระจกมองข้าง หรือมองข้ามไหล่นั่นเองครับ เนื่องจากจำเป็นต้องมีสมาธิกับสถานการณ์ตรงหน้ามากกว่านั่นเองครับ หรืออาจจะสวมหมวกกันน็อกที่ต้องใช้การขยับศีรษะมากกว่าปกติเมื่อหันมอง หากรถคันหลังนะครับตามมาในระยะกระชั้นชิดเนี่ยอาจไม่สามารถหลบหลีกได้ทันครับ ดังนั้นรถคันหลังที่ตามมาครับควรต้องใช้ความระมัดระวัง เว้นระยะห่างให้มากขึ้นเป็นพิเศษ หากสังเกตได้ว่ารถคันข้างหน้าของเราเป็นรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถลดโอกาสการชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ได้แล้วครับ
ได้เลยค่ะ จะพร้อมที่จะหยุดอย่างปลอดภัยเลย
อย่าเพิ่งพูดไปเลย วันนี้เราสองคนอะเข้างานสายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่านี่เป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะเรื่องบนท้องถนนไม่ใช่เรื่องตลก ทุกครั้งที่ขับรถ มีสติ มีวินัย มีน้ำใจ ขับรถดีๆนะครับ ครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ